ราศีที่จะได้สมหวังกับคนที่ชอบในเร็ววันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo Tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณ หรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากดูดวงแบบส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีตุล และ ราศีเมถุนครับ แอบชอบเขาอยู่นาน วันนี้ได้สมหวังกับเขาสักที เพราะเขารู้สึกดีกับคุณเหมือนกัน แอบชอบเราอยู่เหมือนกัน เราจะได้สมหวังในเรื่องของความรักกับเขาก็คราวนี้แหละ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ